โดนเละ เพจเทียบรูปชาวเน็ตเห็นแล้วไม่ปลื้มคำพูดของมดดำ อีกหนึ่งพิธีกรชื่อดังที่มีแฟนคลับติดตามจำนวนมาก หลายคนชื่นชอบในการอ่านข่าวของเขาอย่างมดดำคชาภา แต่ที่ผ่านมาก็มีดราม่าลอยมาเบาๆ เรื่องการใช้คำพูดของเขา ล่าสุดมีเพจดังเทียบคำพูดของมดดำหลังสัมภาษณ์แขกรับเชิญในรายการแฉทั้งสามตอนมาเทียบกัน มีทั้งนารา เคปกระเทย หมอของขวัญ และหมอฤทธิ์ ทำเอาถึงกับมีคนกดรีทวิตถึง สามหมื่น เลยทีเดียว ระบุว่า การสรรคำทำให้คนพูดมีเสน่ห์ เปลี่ยนความรู้สึกของผู้ฟัง เราจะสัมผัสได้ว่าคนที่เราคุยอยู่กำลังให้เกียรติเราไหม หรือกำลังด้อยค่าเราผ่านการใช้คำพูดของเขา ความแรงเป็นสไตล์ได้ แต่แรงอย่างไรให้สร้างสรรค์ เป็นเรื่องที่ต้องคิดต่อ และความสนิทไม่ได้หมายความว่าเราจะพูดอะไรกับใครก็ได้โดยไม่คิด